สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ออกหมายวันแรกครับผม หลังจาก หยุด หยุดไปสี่ห้าวันเป็นไข้ไม่สบาย ไข้กินกันทั้งบ้านเลยสี่สามคน ก็จุดไปสี่ห้าวันไม่ได้ออกหมายเลย วันนี้วันแรกครับ ออกมาก็ มาเข้าหมายเดิมครับผม ยังไปไหนไกลไม่ได้ นี่ ก็มาใกล้ๆบ้านก่อนครับ ที่แรกอยากจะไปไกลซะหน่อย เพิ่งจะหายดีก็เลยเอาใกล้ๆบ้านก่อน มาดู เผื่อจะมีชะโดล่องนู่น ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว อืม เดี๋ยวลุ้นกันเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยนะดำปีเลยตรงนั้น ตามดูกันครับผม อ่า น่าจะมาช้ากว่านี้อีกหน่อย นะครับผม เดี๋ยวตามลุ้นกันเผื่อมีปลานิล หรือปลาอื่นล่องเนาะ ไปครับผม ย้ายก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ ลมแรงนิดนึงแล้วก็ เหมือนจะเงียบหายไปเลยนั่งเฝ้ามาแต่ชั่วโมงนึง เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในครับ นี่โดนเปล่าโดนเปล่าน่าจะโดนนั่นไง ไอ้ อย่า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  อย่า อันนี้ก่อน แม่ นั่งมือหน่อยเดียว นั่งมือหน่อยเดียว แม่ เออ เอ๊ะ โอ้ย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  เปิดเลยมึง โอ้ย แรงดีอีกนะ อันนี้ก่อน อืม เหมือนจะโดนหางแล้วมั้งเนี่ยฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแรงดีเว้ย โอ้นั่นไงโดนช่วงลำตัวครับ ค่อนมาทางหางนิดนึง มาแรงดีจังเลย โอ้ย มาเถอะนะยอมเถอะ ออกมานี่สิ เออเอานี่ เอาหลุดมั้ง ตัวก็ไม่ได้ใหญ่โตเลย ตัวไม่ใหญ่แต่แรงดี อ๋อไง โอ้โห สามโลไหมเนี่ย แต่แรงนี่โหดน่าดูเลย อ้าว แม่แรงเปี้ยประเลย เฮ้ย บ้าแล้ว บ้าไม่ถึงสามโล <coughs> สี่โลกว่า <laughs> โอ้โห ตัว มองเมื่อกี้ตัวนิดเดียว โอ้โห ว่าแรงดีจังเลย นี่ เออ ว่าแล้วแรงดีจังเลย นี่โดนท้องเข้าไป เดี๋ยวใส่กระสอบก่อน นี่ฮะ สี่โลกว่าอยู่ครับ ฮะผมรู้เมื่อกี้ข้างล่างผมว่าถึงสามโลหรือเปล่า ได้ฮะสี่โลกว่าอยู่ มาครับแต้มแรกกว่าจะได้ นู่นครับ แจ็คพอต ไม่ได้มอง มัวแต่นั่งมองปลาอย่างเดียวนู่นครับแจ็คพอตมาตึ๊บเลย โอ้โห รู้จะยังไงไม่รู้เนี่ย ของยังอยู่ข้างบนนู่น โอ้แล้วปลาเพิ่งจะได้ตัวเดียวเอง เอาไง ปะเดี๋ยวถ้าฟ้าร้องไงก็เดี๋ยวกลับครับผม ไงเดี๋ยวขอนั่งอีกสักแป๊บนึงก่อน โอ้ตายแล้ว ไม่ได้มองเลย ไม่ใช่มันลงละอองแล้วเหรอ เว้ยมันลงละอองแล้วนี่ โอ้ย ไปดีกว่าครับไม่อยู่แล้ว เอาแน่ละ ไม่ต้องรอเสียงแล้ว ลงละอองแล้วครับ อืม ตึบเลย ไปดีกว่าครับ อืม เรียบ กลับไม่ทันฮะ ไหนวะ ปลาคอยอะ <laughs> ออกจากป่าไม่ทันเปียกตกมาเลยฮะ เกือบกลับไปถึงบ้าน โอ้ หมดเลย มอมเป็นลูกหมาเลยครับเนี่ย โอ้ฮะ โอ้ โห อ่ะพอแล้วตัวเดียวพอครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว อาบน้ำก่อนครับผม ไข้เพิ่งจะหาย กลับไปเป็นไข้ใหม่มั้งเนี่ย